วันนี้มีงานใหญ่นะครับเป็นการจุดบั้งไฟที่101โอ้โหเห็นบอกว่าจุดกันตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยอะ
อืม ค่ะ
8 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นเป็นพันๆบั้งเลยคุณผู้ชมไปดูกันครับนี่
มาราธอนมากจ้า
โอ้โหนี่เยอะจริงๆอ่ะ บอกว่าเป็นงานใหญ่ระดับโลกนะ วัดบ้านดอนพระจันทร์ครับ ตรงจุดที่จุดบั้งไฟก็คือป่าสาธารณะดอนปู่ตาอยู่ที่อำเภอพนมไพรจังหวัด101ครับ โอ้จุดบั้งไฟกันแบบนี้เลยเพื่อถวายแด่องค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทนะครับ คนที่มาร่วมงานบางส่วนก็เคยบนบานศาลกล่าวขอพรเอาไว้แล้วสำเร็จ ก็มาแก้บนกัน บวงสรวงด้วยบั้งไฟปีละ1 ครั้งนะครับก็เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาหลายปีแล้วแหละเมื่อวานนี้มีบั้งไฟหลายขนาดเลยครับที่จุดบวงสรวงกันและคนมาร่วมงานเป็นหมื่นๆคนจริงๆนะ แต่ก่อนหน้านั้นฝนตกลงมาอย่างหนักไง คนที่จะเข้าไปร่วมงานกันเนี่ย ก็ต้องเดินลุยโคลนแบบนี้เลยนะครับ ประมาณ3 กิโลเมตรได้อะเดินลุยโคลน ไหนๆมาแล้วโอ้ยไม่มีทางจะถอยกลับกันไปหรอกครับคนที่มีมอเตอร์ไซค์ก็ง่ายหน่อยคนที่เดินเท้าเปล่าเนี่ยโอ้โหก็เลอะโคลนไปตามๆกัน แต่ก็ไม่ย่อท้อนะครับ ก็เดินเข้าไปในงานกันได้สำเร็จเพื่อจะไปตรงจุดที่มีการจุดบั้งไฟกัน ประเพณีการจุดบั้งไฟที่101ครั้งนี้ครับเขาบอกว่าเป็นการจุด ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแต่ถ้าไปดูทั้งโลกเนี่ยคือต่างประเทศเขาก็ไม่ได้มีจุดอย่างบ้านเราอยู่แล้วนะก็ถือว่าเป็นสถิติโลกเลยก็ว่าได้นะ สำหรับการจุดบั้งไฟเมื่อวานนี้นะครับมีคนลงทะเบียนจุดบั้งไฟทั้งหมดนะครับแบ่งเป็นแบบนี้ก็คือบั้งไฟ10 ล้าน2บั้งบั้งไฟ10 ล้านก็คือใหญ่มากๆนะ บั้งไฟล้าน10บั้งบั้งไฟแสน250บั้งบั้งไฟหมื่น800บั้งรวมแล้ว 1,062 บั้งก็จุดกันตั้งแต่8 โมงเช้ายัน6 โมงเย็นเลยอ่ะ โอ้โหนี่ ดูจนเบื่อเอาง่ายๆแล้วกันคือตอนแรกๆอาจจะตื่นเต้นนะไปดูตั้งแต่เช้า แล้วหลังจากนั้นก็จุดบึ้ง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 ขึ้นไปเนี่ยตลอดเวลาถึงเย็นน่ะ
ค่ะก็ต้องควบคุมการพนันไม่ให้เกิดขึ้นนะคะไม่มีรายงานเข้ามาใช่ไหมคะแล้วก็เรื่องของ PM 2.5 นี่ก็ต้องระวังเอาจริงถ้าดูแลตัวเองดีๆก็ใส่หน้ากาก
ใช่
เนาะกัน PM ไปด้วยหรือว่าหน้ากากกันโควิดก็ได้แล้วแต่เพราะว่าช่วงนี้โควิดก็ระบาด แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเมื่อกี้คุณปิ๊กบอกว่าบั้งไฟแสน250 บั้งคุณรู้ไหมว่าจังหวัดที่ติดกับทางด้านร้อยเอ็ดคือยโสธร มันมีเหตุการณ์แอบคิดตอนที่คุณปิ๊กเล่าอยู่เหมือนกันว่าจุดกันเป็นโหหลักพันบ้างขนาดนี้ทั้งวันทั้งคืนน่ะแล้วมันจะไปตกตรงไหนเพราะมันเยอะยิ่งบั้งไฟล้านบั้งไฟ10
ใช่
ล้านอย่างเงี้ยจะไปตกตรงไหน
ใช่มันจะขึ้นไปสูงมากเลยนะ
ใช่
แล้วก็อยู่บนอากาศนานคือไอ้คำว่าบั้งไฟล้านบั้งไฟแสนเนี่ยคือเขานับจากการที่มันไปอยู่ บนท้องฟ้านานๆใช่ป่ะ
แล้วก็ขนาดด้วยคุณปิ๊ก
อ๋อขนาดด้วยนะ
รู้ไหมคะบั้งไฟแสนหลายบั้งมากไปตกข้ามจังหวัดเพราะว่าเป็นจังหวัดที่ติดกันก็คือยโสธรแล้วตกใส่โรงเรียนขณะนั้นคุณครูเฉียดตายมากห่างกันไปแค่เมตรเดียวอ่ะบั้งไฟบั้งมาเริ่มเลยเป็นบั้งไฟแสนละค่ะตกลงมาดูว่านาทีชีวิตของครูเป็นยังไงค่ะ
โอ้ไฟลงโรงเรียน ออกมาออกมาออกมาพากันออกมาผู้ใดออกมาได้ โอ้ยมือนี่บนหนาไปเปิดเลย ออกมาออกมา โอ้ลุง
นี่คือความอันตรายมากซึ่งท้องที่ที่เขาจัดงานกันคือประเพณีว่ากันไปนะคะก็ต้องแยกแยะเนาะ
ออกมาออกมาออกมาพากันออกมาผู้ใดออกมาได้
แต่ส่วนของการดูแลความปลอดภัย
โอ้ยมือนี่บนหนาไปเปิดเลย
เนี่ยค่ะทั่วถึงหรือเปล่า จุดที่101แต่มาตกยโสธรคุณคิดดูสิ
ออกมาออกมา
น่ากลัวมากนะแล้วตกใส่โรงเรียนด้วยนะ โอ้โหอันนี้เป็นโรงเรียนบ้านคุยตับเต่าขุมเงินอำเภอเมืองยโสธรแต่ว่าชี้เป้าได้ถูกละค่ะว่าเป็นบั้งไฟจากงานไหนอะอันนี้ยังดีว่าชี้เป้าได้ถูกไหมชี้เป้าเลยค่ะเพราะว่าเขามองว่าเป็นที่101ที่จุดกันทั้งวันทั้งคืนที่คุณปิ๊กเล่าแน่นอน เป็นพื้นที่ติดกันอยู่คนละฝั่งของแม่น้ำชีห่างไป4 กิโลค่ะตกลงใส่หลังคาเรียนควันขโมงเลยนะนี่ไม่ใช่หมอกนะจ๊ะควันจ้ะ เข้าไปดูด้านในอาคารเรียนหน่อยเป็นชั้นป.5 ค่ะให้ดูหลักฐาน โอ้เจ้าประคุณลุนช่อง ยังกับสงครามนะดูภาพ เนาะยังกับจรวดตกอ่ะจรวดมิสไซล์
อืม
คุณดู คุณดู โอ้ยาวเกือบ10 เมตรทะลุหลังคาลงมากลางห้องทะลุพื้นไม้ลงไปใต้ดินคิดดู จรวดแท้ๆ
นี่ถ้าโดนหัวเนี่ยหัวทะลุเลยนะ
ตายเลยอ่ะ
เออ
ยังไงก็ตายแล้วเฉียดหัวครูไปด้วยนะเนี่ยทะลุลึกลงไป5 เมตรมีเศษไม้ไผ่เป็นส่วนของหางบั้งไฟกระจัดกระจายเต็มพื้นที่เกิดขึ้นช่วง4 โมงเย็นด้วยนะคะคุณครูในโรงเรียนหนีตายแตกตื่นเฉียดตายกันไปเพราะว่าครูคนที่เฉียดหัวไปเนี่ยบั้งไฟตกไปห่างเมตรเดียวเมตรเดียวนี่คือช่วงแขนกว่าๆเองอะนะโอ้โห โชคดีตอนนั้นไม่มีนักเรียนในห้องนี้นะคะเนื่องจากว่าโรงเรียนให้เด็กกลับก่อนเวลาเลิก คุณคิดดูถ้าเด็กเขาเรียนอยู่ คือช่วงเช้าก็มีบั้งไฟตกไงคุณครูเขาก็กังวลก็เลยวางแผนมาตรการให้เด็กกลับก่อน
อ๋อคือรอบเช้ามันมาแล้วรอบหนึ่งนี่ตอนที่ช่วงบ่ายๆมาอีกรอบโอ้โห
นี่4 โมงเย็นนะคิดดูถ้าสถานการณ์ปกติแล้วเด็กนั่งอยู่ในห้องอะไรจะเกิดขึ้นน่ะ สอบถามคุณลลิตาคิมหันตาอายุ 29 เป็นคุณครูประจำชั้นที่นั่งทำงานอยู่ในห้องนี้นะคะบอกตอนเช้ามีบั้ง4 เมตรเนี่ยตกใส่อาคารเรียนแนวนอนไม่ได้ทะลุมาโชคดีบางส่วน ยังมาไม่ถึงเนี่ยค่ะ คือตอนนี้ตอนเช้านักเรียนกำลังจะเข้าห้องเรียนบางส่วนนักเรียนก็ทยอยกันมาอยู่แต่มันไม่ได้ทะลุหลังคามันตกข้างบน โอเคไม่โดนหัวใครหรอกแต่ตกใจกันหมดไงผอ.ก็เลยสั่งหยุดเรียนเป็นกรณีพิเศษคือให้เด็กทยอยกลับบ้านเพราะรู้อยู่แล้วว่าจังหวัดข้างๆเขาเล่นบั้งไฟกันอยู่ แล้วควันเนี่ยคุณเห็นไหม คือขมุกขมัวมาถึงจังหวัดร้อยเอ็ดเพราะว่ามันห่างกันแค่ลำน้ำชีกั้นอ่ะ4 กิโล นี่ท้องฟ้าขมุกขมัวมากเลยนะ ก็โอเคว่าผอ.กับเพื่อนครูยังทำงานปกติเพราะอยู่ในเวลาราชการแต่เด็กให้กลับก่อนนะคะ แล้วอยู่ดีๆก็มีวัตถุเนี่ยทะลุหลังคาลงมาตุ๊บ โอ้มีกับประกายไฟมีกลุ่มควันตกใจมากๆจริงๆวินาทีนั้นคุณครูที่อยู่ในห้องบอกหนูเฉียดตายมากวิ่งออกมาเป็นครั้งแรกที่เห็นบั้งไฟทะลุหลังคาปกติตกรอบโรงเรียนรอบหมู่บ้านรอบนี้ทะลุหลังคาค่ะฟังคุณครูนะคะ
ไม่ได้ยินเสียงบั้งไฟค่ะรู้ตัวอีกทีคือมันตกอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะแล้วก็วิ่งเลยค่ะแล้วมันก็มีควันออกมาค่ะ
เสียงที่ตกที่เราได้ยินตอนนั้นเป็นเสียงยังไงอาจารย์
มันก็เสียงดังตุ้มครั้งเดียวค่ะ
นักเรียนอยู่ไหม
ไม่ค่ะไม่มีนักเรียนค่ะ
ไม่มีนักเรียนมีอาจารย์อยู่ตรงนี้แล้วนักเรียนเลิก
ค่ะอยู่คนเดียว นักเรียนกลับหมดแล้วค่ะมันมีประกายไฟออกมาก็เลยวิ่งรีบวิ่งออกไปข้างนอกเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อ ประมาณนั้น
ค่ะ
แต่ไม่มีใครบาดเจ็บนะอาจารย์นะ
ไม่มีค่ะต้องบอกว่าเฉียดตายค่ะเพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะลงมาตอนไหนอะค่ะ
เพราะว่า อืม
ค่ะ
เพราะว่าปีที่แล้วมันก็ไม่ลงเราก็เลยไม่ค่อยระวังกันใช่ไหมฮะ
ค่ะ ปีที่แล้วมันไม่มาฝั่งนี้เลยไม่ได้ยิน
อืม
เนี่ยค่ะคือคนจัดงานร้อยเอ็ดคุณทราบเรื่องนี้ไหมจริงๆควรจะประสานข้ามจังหวัดกันได้แล้วนะคะเพราะว่า
เสียงบั้งไฟค่ะ
เสียง
บั้งไฟแสนตกมาหลายสิบบั้งตามท้องถนนน่ะ
ที่เราได้ยินตอนนั้นเป็นเสียงยังไงอาจารย์
ผู้จัดงานคุณทราบเรื่องนี้ไหมอ่ะ
ครั้งเดียวค่ะ
นักเรียนอยู่ไหม
เนี่ยจัดกันทั้งวันทั้งคืน
ไม่ค่ะไม่มีนักเรียน
ไม่มีนักเรียนมีอาจารย์อยู่ตรงนี้
ดูสิ
ค่ะ
แล้วนักเรียน
บริเวณรอบๆหมู่บ้านคือโอเคว่ามันไม่มีรายงานว่าคนเจ็บคนตายถ้ามีความสูญเสียเกิดขึ้นนะรับผิดชอบ
นักเรียนกลับหมดแล้วค่ะมันมีประกายไฟออกมาก็เลยวิ่งรีบวิ่งออกไปข้างนอกเลย
อ๋อ
กันไหวหรือเปล่า
ประมาณนั้น
ค่ะ
แล้วบั้งไฟตั้งแต่ช่วงเช้าตกใส่สายไฟแรงสูงก็มีนะตกไปข้างบ้านชาวบ้านก็มีบ้านดอนแก้วตกไป2บ้าง
ไม่มี
กระแสไฟดับหลายชั่วโมงความเสียหายเกิดใครรับผิดชอบ ได้ประสานความรับผิดชอบกันหรือยังไฟดับอ่ะ แล้วถ้าบ้านเขาทำธุรกิจเป็นโรงงานแต่ไม่มีรายงานเข้ามานะนี่ตั้งข้อสังเกตเฉยๆว่า ถ้าไฟดับอ่ะความเสียหายมันเกิดขึ้นนะ เจ้าของบ้านอย่างคุณป้านงรักพึ่งจิตค่ะแกบอกว่า9 โมงนั่งอยู่ที่กระท่อมหลังบ้านเสียงดังตุ๊บ เดินไปดูเลยโอ้โหบั้งไฟตกใส่สายไฟแรงสูงหน้าบ้านกระเด็นลงมาข้างบ้านควันฟุ้งไปหมดเลยตกใจดีกว่าฉันไม่ตายน่ะ แล้วก็ยังมีบั้งไฟแสนหลายบั้งลอยข้ามน้ำชีมานะคะตามป่ารอบหมู่บ้านเนี่ย ภาพถ่ายนี้กรอบซ้ายมือเห็นเลยที่เขายิงกันเฮ้เฮ้เฮ้กันอ่ะ ดู ตุ๊บป่องตุ๊บป่องเนี่ยมาตรการในการคุมบั้งไม่ให้ตกนอกพื้นที่เนี่ยเขาทำกันยังไงเราไม่ได้อยู่ในสถานการณ์นะเราไม่แน่ใจเรื่องมาตรการเหมือนกัน
มันคุมยากเหมือนกันเพราะว่ามันก็ลอยขึ้นไปบนฟ้าแบบไม่มีทิศไม่มีทางอ่ะ
อืม
มันไม่เหมือนพวกโดรนที่มันบังคับทิศทางได้นี่มันปล่อยขึ้นไปปุ๊บเนี่ยมันจะลงทางไหนมันก็กะลำบากเหมือนกัน
อืม อืม
เมื่อกี้นี้ผมแอบเห็นนะมันมีเขียนชื่ออยู่บนบั้งไฟด้วย
เออ
แบบนี้ ไปตามหาคนรับผิดชอบได้นะ
ใช่เพราะเขามีประกวดกันด้วยเนอะ
ผมว่า
ก็เลยติดชื่อที่บั้ง
เนี่ย
ทางอบต.ขุมเงินนำรถดับเพลิงเจ้าหน้าที่ตั้งศูนย์อำนวยการช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนจากการจุดบั้งด้วยนะคะบางส่วนพาลูกหลานรวมตัวกันที่วัดประจำหมู่บ้านเลยเถอะส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าชาวบ้านเขาชอบดูบั้งไฟ
อืม
ใช่ไหมคะจุดบั้งไฟแบบนี้เขาเฮ้เห็นไหมคนต่างถิ่นข้ามจังหวัดอีกมุมนึงเขาก็ได้ดูฉันได้ดูเนี่ยกางเก้าอี้นั่งดูบั้งกันของจังหวัดร้อยเอ็ด ก็นั่นแหละค่ะอีกส่วนหนึ่งก็ดูเพื่อติดตามดูว่ามันจะตกตรงไหน <laughs> แล้วหมู่บ้านนี้เป็นจุดตกของบั้งไฟ เพราะว่าฐานจุดห่างจากหมู่บ้าน4 กิโลอย่างที่เล่าให้ฟังนะคะแล้วปีนี้จุดเยอะที่คุณปิ๊กเล่าให้ฟังตั้งแต่ข่าวเมื่อกี้ละทั้งวันทั้งคืน
นะ ก็ประมาณว่า บั้งที่จุดทางโน้นซวยถึงคนทางนี้
อืม
นะ เนาะคือ
นี่แยกให้เห็นเลยนะขวามือร้อยเอ็ดซ้ายมือคือยโส
นะ คนละความรู้สึกกันเลยอ่ะนะคือผมอยากให้มันมีการลงทะเบียนอะว่าบั้งนี้เป็นของใครของใครของใครและถ้าสมมติว่ายังยืนยันที่จะจุดเนี่ยก็ไม่ว่ากันแต่สมมติว่ามันเกิดความเสียหายขึ้นมาคุณต้องรับผิดชอบ
ใช่
แบบนี้ดีแฟร์กันไปเลยอยากจุดไม่ใช่หรอก็ไม่ได้ห้ามอยากจุดก็จุดไปแต่ถ้าเกิดความเสียหายต้องรับผิดชอบนะมันจะได้เป็นการแบบเหมือนแบบเริ่มที่จะเหมือนดึงสติกันกลับมาแล้วว่า
อืม
จะจุดดีหรือเปล่าจุดไปแล้วถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาเสียหายจะรับผิดชอบไหวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ให้มีแบบ ตัวตนแห่งหนเบอร์โทร
ดีกว่า
บัตรประชาชน <laughs> ติดอยู่กับบ้างไปเลย <laughs> จบไป
จบไปเลยจบไปเลย ไม่ได้ห้ามด้วยเพราะว่าถ้าไปห้ามเดี๋ยวบอกว่าเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนานแล้ว โอ้ไอ้ปิ๊กเนี่ยมาบอกว่าห้ามจุดบั้งไฟทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยมึงเป็นใครมาจากไหนมาห้ามกูก็ไม่ห้าม แต่ต้องรับผิดชอบด้วยนะถ้าเกิดอะไรเสียหายขึ้นมา
อืม